มีอะไรต่อไป
มีผู้กล่าวหาท่านอาจารย์ว่าการที่ท่านอาจารย์จัดพุทธศาสนาให้เป็นวิทยาศาสตร์นั้นเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธเจ้าและลดค่าพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการนี่ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรครับ
ว่าไอ้คนที่ถามมันไม่รู้จักวิทยาศาสตร์ มันไม่รู้จักว่าวิทยาศาสตร์นั่นคืออะไร วิทยาศาสตร์นั่น คือมูลฐานอยู่ที่คำว่าสันทิฏฐิโก สิ่งที่เห็นได้เองด้วยตนเองในเวลานั้นเป็นสันทิฏฐิโกนั่นน่ะคือ หลัก ใจความของคำว่าวิทยาศาสตร์ พระพุทธศาสนา มีวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ ให้รู้สึกอยู่เห็นอยู่โดยประจักษ์ว่าสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น นี่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ ถ้าต้องคำนวณโดยไม่มีตัวจริงเป็นเรื่องคำนวณ ตั้งสมมติฐานขึ้นมาด้วยนะสมมตินะแล้วก็คำนวณ แวดล้อมในสมมติฐานว่ามันจริงอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ อย่างนี้เขาเรียกว่าปรัชญา พุทธศาสนาตัวแท้ตัวจริงเนื้อหาของพุทธศาสนาไม่ใช่ปรัชญาแต่เป็นวิทยาศาสตร์ คือต้องมีของจริงมาวางตรงหน้าเช่นว่าความทุกข์มาวางตรงหน้าแล้วพลิกดูว่าเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไร ตามวิถีทางวิทยาศาสตร์ นั้นเราจึงพูดให้เขาถือเป็นหลักว่า พุทธศาสนาใช้วิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่วิทยาการไม่ใช่วิธีการอย่างปรัชญา แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเลยที่จะไปใช้วิธีการแห่งศรัทธาความเชื่อล้วนๆไม่มี คำว่าศรัทธาในพุทธศาสนามาหลังจากปัญญาเสมอ นั่นจึงเป็นวิทยาศาสตร์ ศรัทธาในพุทธศาสนา เป็นผลของการกระทำทางวิทยาศาสตร์ คือเห็นแจ้งแล้วจึงเชื่อนะ ที่ศรัทธาในพวกอื่นในศาสนาอื่นอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น จะเป็นศรัทธา ตามทางปรัชญาคำนวณตกลงใจแล้วจึงเชื่อ หรือที่ต่ำกว่านั้นก็ว่าเขาพูดแล้วก็เชื่ออย่างนี้ นั่นไว้ให้พวกนู้น พุทธศาสนาต้อง ปฏิบัติ ตามวิถีทางแห่งวิทยาศาสตร์ ที่นี่ไม่ได้ลดค่าของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ใช่ลดค่าของพระพุทธเจ้ามาเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ตกต่อยคนหนึ่งเหมือนกับวิทยาศาสตร์เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายในโลกไม่ใช่อย่างนั้น ที่เราพูดว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์นั้นไม่ได้ลดค่าอะไร กลับเป็นการ เพิ่มค่าเพิ่มน้ำหนักเพิ่มเหตุผล ว่าไม่งมงาย เมื่อใช้วิถีทางอย่างวิทยาศาสตร์แล้วไม่งมงายคือทำลงไปบนของจริง ไม่ใช่การคำนวณลงบนของสมมติ เดี๋ยวนี้โลกเขาชอบปรัชญาใช้วิธีการคำนวณลงบนสมมติบนสิ่งที่สมมติ <laughs> ซึ่งเรียกว่าสมมติฐาน ปรัชญาเลยเฟ้อไปทั้งโลกแล้วไม่มีประโยชน์อะไร ปรัชญาไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรแก่มนุษย์ แต่วิทยาศาสตร์กำลังให้ประโยชน์แก่มนุษย์ แต่ที่เอาไปใช้ผิดๆจนเป็นอันตรายนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เมื่อจะเข้าถึงความจริงกันแล้วมันก็ต้องเป็นวิถีทางวิทยาศาสตร์ นี่ เราไม่ได้ลดค่าของพระพุทธเจ้าลงมาเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นจอมนักวิทยาศาสตร์อยู่เหนือ นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตทีเดียว นี่ไม่ได้ลดค่า พุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ เด็กเล่น คำว่าวิทยาศาสตร์มันกว้างเกินไป ไอ้ของเล็กๆน้อยๆที่มันเป็นวิทยาศาสตร์มันก็มีแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์สูงสุดคือวิทยาศาสตร์ดับทุกข์ สิ้นเชิงโดยประการทั้งปวง ขอยืนยัน ที่นี่ตรงนี้ทีว่าพุทธศาสนาเป็นวิทยาศาสตร์มีระบบ เป็นวิทยาศาสตร์มีวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์ แต่เป็นทางจิตใจไม่ใช่ทางวัตถุ แล้วจึงเป็นยอดวิทยาศาสตร์สูงสุดเหนือวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าก็เป็นยอดนักวิทยาศาสตร์ทางฝ่ายจิตใจ พูดอย่างนี้ไม่ได้ลดค่าของพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้าเลย มีอะไรอีก